สวัสดีค่ะ มื้อนี้ลูกหลานมาเลี้ยงเจ้าพ่อดงภูดินเด้อจ้ะ อีสานสะออนเด้ ถึงฤดูปีเดือน มื้อสันวันดีจ้า เฮามาหาอยู่หากินประจำ ก็เลยมาเลี้ยงเพิ่นจ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยายเพิ่นกำลังเตรียมของเนาะ
จ้ะ
มีหยังมีขนม
หมากพลูผลไม้เด้อจ้า
ผลไม้ เดี๋ยวให้ยายเตรียมก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวพาไปไหว้นำกัน ก่อนปีใหม่นำเนาะยายเนาะ
จ้ะ
เคยมาหาอยู่หากินนำเพิ่น
เฮาหาอยู่หากินประจำ
ปู่ดงภูดินเนาะค่ะ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ บ้านเฮานี่ล่ะ หัวหมู ผลไม้ ไป เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันเนาะยายเนาะ
จ้ะ
บรรยากาศก็ดีดี มีช้าง นี่ล่ะค่ะ มาหาเห็ดประจำเนาะยาย มายามใดก็มานี่ล่ะค่ะ <laughs> ใกล้บ้านเลาะบ้าน ต้นไม้ร่มรื่น แม่จำเพิ่นก็ถ่าอยู่ข้างในในปู่ค่ะ เตรียมไหว้ค่ะ ยกขึ้นไปเลยบ่ วางเรียงไป
จุดเทียนเด้อ สาธุเด้อ พระเจ้าพ่อลงภูดินเชิญมาฉันเด้อ มีเบิดผู้สิ่งทุกอย่าง ผลละหลากรากไม้ได้บ้านลูกหลานมาหากินหาอยาก เพิ่นมาเลี้ยงพ่อใหญ่เด้อ บ้านพ่อใหญ่นำลูกรับทราบเด้อ อย่าห่วงอย่าตื่น ปีใดเพิ่นก็มาเลี้ยงพ่อใหญ่ทุกปี พ่อใหญ่นำรักษารักษาเด้อ เพิ่นมาหากินหาอยาก ให้พ่อใหญ่นำกุ้มนำเลี้ยง อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่ลงภูดิน เบิดสุผู้สุคนให้นำรักษารักษาเด้อ มีขันนิมนต์มาหาพ่อใหญ่ได้ ให้พ่อใหญ่นำกุ้มนำเลี้ยงลูกหลานมาหากินเด้อพ่อใหญ่ หากินหาอยากให้โชคให้หมานเด้อพ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่ลงภูดินก็ได้ ให้นำเบิ่งนำแยงลูกหลาน ให้อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้ สาธุเด้อพ่อใหญ่
โชคให้ลาภ
หลานมาหาอยู่หากิน
โชคให้ลาภ
นำปู่ตลอดปีแต่สุปีเนาะ ให้โชคให้หมาน ให้อยู่ดีมีแฮง ทำมาค้าขึ้น อีสานสะออนเด้เด้อปู่เอ้ย เบิ่งให้แยงรักสมรักษา
เพราะอันนี้มีแล้วมันปาดกันน้อย
หากินแต่ก็ให้โชคให้หมาน
อันนี้มานำ
มีด เอามีดยาย
ถ้วยบ่ ถ้วย
ถ้วย ทางพุ้นแล้ว ทางหลัง
ถ้วยมันไป อันนี้จังน้อย มันเป็นการปาดไว้เป็นการจังน้อย
ให้ยายเราจุด
จุดก็บ่เป็นหยังหรอก
เอาจับให้ก็ได้ ให้โชคให้หมาน
ใครจุดก็หมานคือเก่าล่ะ
อย่างเด้อ
เออ พ่อใหญ่
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
นำเบิ่งนำแยงลูกหลานและบ้านอยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อใหญ่เอ้ย ปกปักรักษา เจริญเจริญเด้อ ให้โชคให้ลาภลูกหลานเนี่ยเด้อพ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่สันก่อน
อยู่ทางนี้แน่นอนเลย
เออ ทางหน้า
เอาเลขออกมา
นั่นเด้ ได้บอกเพิ่นบ่ล่ะ มีช้างมีม้านำเด้
บอกเพิ่น มีทุกอย่างทุกแนว
มีทุกอย่างทุกแนวเนาะ
มีผลหลากหลากไม้ มีม้ามีช้าง ให้พ่อใหญ่ถวายให้คือ เบิ่งลูกเบิ่งหลาน
มื้อสันวันดี ถึงฤดูปีเดือนก็มาเลี้ยงมาถวายปู่
นี่มาเบิ่งปาดจังหน่อย
ใช่มันมีจ้ะ
นี่น้อย
โอ้ มีขึ้นใหญ่เลย มีหน่อยก็มีเลยนะตา
เอาเป็นไรแล้วปาด
ปาดน้อย
ปาดเลยหมดแล้ว หืม
บ่ทันได้จุดคือกัน
เออ มันเต้น
จุดติล่ะ
เต้น มันใส่อยู่ดอก มันก็จุด
ลงมาถวายพ่อใหญ่หลวงปู่ดินเด้อ พ่อใหญ่เอ้ย ปกปักรักษาลูกหลานที่ดี ส่วนก็คือมาขอขี้ขอเยี่ยวกิน
หากินนำปู่ตลอด จะให้โชคให้หมาน ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ อีสานสะออนเดย์ ทำมาค้าขึ้น ปกปักรักษา มาหาอยู่หากินก็ให้โชคให้หมาน เบิ่งให้แยงรักสมรักษาลูกหลาน บ่ได้ค่ามาเลยของ บ่เจ็บบ่จน
สิพาเขาราศี ไผมักลอตเตอรี่ก็ซื้อเอา
<laughs> ปีนั้นเนาะ โอ้ย ก็บ่พากันซื้อเด้อ
ยังไงเพิ่นบอก
ปีนี้ลาวก็สิให้คือกันล่ะ ให้มันหมาน
โชคลาภให้
พู้นแล้ว รางวัลใหญ่พุ้นติ
เออ พ่อลุงผู้ยิ่งก็ได้ ลูกหลานมาขอขี้ขอเยี่ยวโชคลาภ
มาก็ให้โชคให้หมาน มาหาอยู่หากินนำพ่อใหญ่ก็ได้เนาะ
อยากนึกไม่กี่ขอดนะ แม่เบิ่งอะไรยังเป็นเก่าฮะ